ทีนี้ผมอยากจะฉายชุดข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะอาจารย์อารักษ์อาจารย์สุรชัย
บ้างครับ
ในกลไกเรื่องข้าวเนี่ยมันมีคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติที่รู้จักกันในชื่อย่อว่านบขเนี่ย
ครับ
นายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะ แล้วก็ในโครงสร้างคณะกรรมการนโยบายข้าวเนี่ยเขากำหนด อำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบก็คือว่าแก้ปัญหาข้าวแบบเบ็ดเสร็จเลยนะคณะกรรมการชุดเนี้ยมีหน้าที่ความรับผิดชอบในการแก้ปัญหาข้าวเบ็ดเสร็จนะมีคณะกรรมการประกอบด้วย 26 คน ประกอบไปด้วยภาคเอกชนก็มีนักวิชาการก็มี
อืม
รัฐมนตรีหลายๆกระทรวงรวมทั้งกระทรวงมหาดไทยก็อยู่ในนี้ปลัดกระทรวงนะครับ แล้วก็ในโครงสร้างนี้เนี่ยยังมีอนุกรรมการซึ่งครอบคลุมในประเด็นที่อาจารย์อารักษ์อาจารย์สุรชัยพูดถึงนะ5อนุนะ อนุกรรมการด้านการผลิตมีรัฐมนตรีเกษตรเป็นประธานนะ มี 26 คนนะอนุชุดนี้และอนุด้านการตลาดรัฐมนตรีพาณิชย์เป็นประธานนะชุดนี้มี 18 คน แล้วยังมีอนุกรรมการด้านกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวอีกชุดหนึ่ง แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งคณะอนุกรรมการว่าด้วยการชดเชยดอกเบี้ยแก่ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกก็คือเข้าใจว่าพวกหยงพวกโรงสีด้วย แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยคณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลการบริหารจัดการข้าวระดับจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศนะ เนี่ย5อนุ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะอาจารย์
ครับ
สำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ข้าวกรมการข้าวกระทรวงเกษตรเพิ่งจัดทำคู่มือเรียกว่าแผนการผลิตและการตลาดข้าวครบวงจร
โอ้
2564/2565 คลอดออกมาเมื่อเดือนกรกฎาคมปีนี้เองนะอาจารย์
ครับ โอ้โหแจ๋วแจ๋วอืม
แต่ว่าคือเรียกว่ามีเครื่องมือครบหมดไง
อืมอืม
แต่เครื่องมือนั้นเป็นอัมพาตไง
ครับ
ไอ้แผนการผลิตผมว่าไม่รู้ว่าพลิกดูบ้างเปล่าทำแต่แผนเอาไว้ไงแต่ไปพลิกดูป่ะในการที่จะดำเนินกิจกรรมตามแผนเนี่ยคือไม่
อ่า อืมอืม อืม
ได้มีการพูดถึงแผนเผินอะไรเลยนะอาจารย์
แสดง
ครับ
อยู่ๆแล้วก็ไอ้นบข.ก็ไม่ได้ไปอะไรเลยว่าเฮ้ยจะยังไงคือปล่อยมั่วกันไปหมดนะอาจารย์
ว่าเนี่ยผมฟัง
ครับ
พี่บ๊วยเนี่ยยังขาดไปอนุหนึ่งเลยนะ
ครับ
ไม่ครบวงจรหรอก เนี่ย
อ่า
การเนี่ยประชาสัมพันธ์เนี่ยไม่มี
อืม
ไม่เห็นประชาสัมพันธ์
เออเอาผมสงสัยอ่ะพี่บ๊วยจริงๆไหมคณะห้าคณะของพี่บ๊วยว่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเนี่ยมีทั้งตลาดมีทั้งผลิต
นะฮะ ครับ ตลาด
ประกันราคา
ครับ
จริงไหมแล้วก็มีสินเชื่ออะไรเข้ามาอีก
ครับใช่
แล้วก็ติดตามผลแต่ ไม่มีกลยุทธ์
ครับ
ไม่เห็นกลยุทธ์เลย ไอการตลาดก็อาจจะรวมอยู่ในนั้นก็จริงแต่ไม่ได้มีกลยุทธ์ในเรื่องของการทำ communication ให้
อืม
ให้สังคมสร้าง
อืม
demand supply โดยการสื่อสารการตลาดให้ดี
เออ ครับ ใช่ใช่ใช่เห็นด้วย
ขายอย่างเดียวเหรอการตลาดมันไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียว
ครับ อืม
ขายมันเป็นเศษ
ครับ
<chuckles>
เสี้ยวหนึ่งของการตลาด
เออ
แล้วก็คุณไม่ได้ขายตามมีตามเกิดนะ
ครับอืม
ไม่ได้ขายตามยถากรรม มัน
อืม
ต้องมีการ อย่างน้อยปลุกตลาดสร้างกระแสตลาด
ครับ
อืม
ครับ
แล้วผมเลยสงสัยมานานมากเลยพี่บ๊วยกับอาจารย์
อืม
ที่ผมพูดเรื่องนี้ติดใจเรื่องนี้สงสัยมากว่า
<chuckles> ครับ อะฮะ
ทุกครั้งที่มีภัยพิบัติ
ครับ
ทุกครั้งที่มีปัญหาเรื่องราคายางตกอะไรตกเนี่ย
อืม
ไม่เห็นมีใครออกมา วางกลยุทธ์ในการปั่น กระแสการบริโภคหรือกระแส
อืม
demand supply จริงๆ
ใช่ใช่ใช่
บางทีท่านนายกกระซิบพูดคำเดียวนะบอกเนี่ยโอ้โหน้ำท่วมเยอะข้าวเนี่ยจมน้ำเยอะ
ครับ อืม
ปีนี้ถ้าเกิดส่งออก
อืม
ถ้าเกิดในประเทศยังไม่พอบริโภค
เออเราอาจจะไม่ให้ส่งออก
เดี๋ยวอาจจะไปทบทวนเรื่องการส่งออก
เออ
ไปทบทวนเรื่องการส่ง
ครับ
กันไว้ให้คนภายในบริโภคก่อน
ครับ
โอ้โหแค่นี้ดิ้นพล่านเลย
เออ ครับครับใช่ใช่เออ
หรือไม่ก็อย่างเงี้ยการเอ๊ะทำไมวะ ทั้งอุทกภัยน้ำท่วม เจ็บตัวเจ๊งก็มีแต่พวกมาพูดแต่ประกันราคาประกันราคาไม่ต้องห่วง
อืม อืม อืม
ประกันราคาไม่ต้องห่วงรัฐบาลมีจ่ายตังค์รัฐบาลมีตังค์มา
อืม ครับ อืม อืม
ไอ้นี่มันเป็นวิธีก็ไปแก้ปลายทาง
อืมใช่
มันต้องไปแก้ที่ตลาดเพราะอะไรฮะเพราะอย่าลืมว่าวันนี้น้ำท่วมอะไรต่างมันไม่ได้ท่วมทั่วโลกนะ
ใช่
ท่วมเฉพาะบ้านเราที่ผู้ผลิต
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ demand ที่ต้องการกินต้องการบริโภคยังมีอยู่ ทำไมเวียดนามถึงส่งออกแซงเราไปได้เพราะว่าอะไร
ครับ อืม
demand ในตลาดโลกมันเยอะ
ครับ อ่า
แล้วเรา
และจริงนะอาจารย์ภายใต้กลไกเนี่ยอนุที่เกี่ยวข้องกับการติดตามกำกับดูแลและการบริหารจัดการข้าวระดับจังหวัดที่มีผู้ว่าของราชการจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยเป็นประธานอนุชุดเนี่ยควรจะต้องสรุปตัวเลขอย่างที่เราถามหากันเนี่ยว่าเฮ้ยตกลงมันเสียหายขนาดไหนพื้นที่เสียหายปริมาณผลผลิตเสียหายขนาดไอ้อนุพวกเนี้ยทำอะไรอยู่ว่าประธานนบขต้องลงแซ่ว่าเฮ้ยอนุเนี่ยตื่นนาทีได้แล้วไปทำหน้าที่ได้แล้ว เออไม่ใช่ยังสลบสลายสลึมสลือกันอยู่แบบนี้ นะฮะ
<chuckles>
<laughs> และที่สำคัญนะผมว่าถ้าลองเอาเรื่องของ supply chain มาคลี่ดูก็จะเห็นถึง การกระจุกตัวของส่วนแบ่งรายได้ที่ไปกระจุกอยู่เฉพาะบางกลุ่มบางก้อน ในห่วงโซ่อุปทาน นะฮะในขณะที่ต้นทางเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่กระดูกจริง
คือ ครับ ผมเติม
นะฮะ
อืม
อีกนิดนึงเพราะว่าผมไม่ใช่ว่าเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนา
ครับ
ราคาทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ ทำให้เขาดีขึ้นเลยส่วนใหญ่กำไรมันไปตกที่พ่อค้าคนกลาง
ครับ อืมอืม
แล้วก็ปลายทางคือผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยก็ยังกินของถูกไอ้ของแพงอยู่ดี
ครับ ของแพงอยู่ครับ
นะครับต่อให้มาจากสวนจากไร่ที่มันราคามัน
เออ
บางทีก็ถูก ปั่น
ครับ
คือผมกำลังจะบอกว่า
อืม
โมเดลของการทำให้ราคามันต่ำ
อืม
พ่อค้าได้กำไรมากกว่าต้นทุนสูงครับ
ใช่ ใช่ใช่ไอ้นี่คือหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องสร้างความเป็นธรรมในการกระจายผลประโยชน์ในห่วงโซ่อุปทาน
ครับ
อ่าฮะ
อ่า
อ่ะอย่างเรื่องของกล้วยเนี่ยผมก็ได้ยินมาทั้งกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าเนี่ยไปซื้อตัดหน้าสวนเนี่ยขายกันเป็นเครือใช่ไหมอาจารย์สุรชัยเป็นชาวสวนอยู่เนี่ยเออไปตัดหน้าสวนขายเป็นเครือแต่เอามาขายตลาดเนี่ยขายเป็นหวีขายเป็นลูกโอ้โหในราคาเดียวกับคุณคือหนึ่งลูกเท่ากับเกือบเกือบจะหนึ่งเครือราคาหนึ่งเครือที่คุณไปยกเครือมาแล้วเครือหนึ่งมันมีสัก10หวีอ่ะ8หวี10หวีอ่ะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับ
โอ้
คือไป
อืม
โหนี่
สื่ออย่างเดียวว่าน้ำท่วมข้าวความชื้นสูง
ครับ เออ
ราคาต่ำเหลือ5 บาทเท่ากับมาม่าห่อหนึ่งไอ้อย่างเงี้ยพ่อค้าคนกลางก็ยิ้ม
ครับ อืม อืม
ครับ
ยิ้มอ่าฮะ
เพราะอะไรเพราะว่าขายปลีกไม่ได้ลดเลย
ครับ
อืม
อืม
กำไรเละเลยนะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดบอกกับมุมตรงข้ามบอกว่าโอ้โหน้ำท่วม
ก็ ครับ
ข้าวหมดตายหมดเลย
อืม
นะ
อืม
ปีนี้สงสัยข้าว ขึ้นมา2 เท่า
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยเขาจะมาขึ้นราคา ไม่ได้เพราะว่าอ้างว่ามีกรมการค้าภายในล็อกคออยู่
อืม ครับ
อืม
อ้าวถ้างี้ราคา5
อืม
บาทเป็นจริงอย่างนี้ทำไมราคา
อืม
ขายปลีกไม่ลดลงกรมการค้าภายในต้องออกมา
ทำอะไรอยู่
เขย่า
เออ ครับใช่
ต้องออกมาเขย่านะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เหมือนกับที่อาทิตย์ที่แล้วอาจารย์อารักษ์เขย่าเรื่องของราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่น
ครับ
ในขณะที่ <laughs> ใช่ไหม
ครับ
เออฟันกำไรเงียบๆเลยเออฮะ
ตอนนี้ตอน ข้าวตกนะครับตอนนี้ได้ยินว่าราคาปาล์มน้ำมันปาล์มขึ
ใช่
ครับ
้
อืม
นเยอะด้วยนะ
อืม
น้ำมันปาล์มนะ
ครับ
ซึ่งแปลกมากเลยต้นทุนมันไม่มีอะไรที่ควรจะต้องเปลี่ยนแปลง
ใช่
<chuckles>
ถูก
อันนี้ก็เลยผมก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยถ้างั้นถ้าเกิดฝากถึงรัฐบาลเลยนะ
อืม
กระทรวงการคลังอาจจะ พูดเร็วไปนิดนึงเรื่องการหาเงินแต่ไม่เป็นไรแต่ว่า
อืม
อยากให้การควบคุมกำกับในการอะไรดูเรื่องของสื่อใช่ไหมใช้คำว่าอะไรนะครับดูเรื่องสื่อ
อืม ครับ
สำนักนายก
ก็ อ่าฮะสำนักนายกดูทั้งอสมททั้งกรมประชาสัมพันธ์
ผมว่าตั้งทีมเรื่องการใช้สื่ออย่างมีพลัง
ครับ
เพราะว่าอาศัยโซเชียลมีเดียอาศัยทางออนไลน์เดี๋ยวนี้
อืม
มันช่วยได้เยอะมากมันแรงมาก
อืม ครับ
อืม
ถ้าไปเขย่าตรงนั้นได้ราคามันขึ้นอย่างน้อยชาวนาเขาก็จะได้ไม่เดือดร้อน
อืม
ผมคิดว่าวันนี้ชาวนาเขาก็รู้สึกอึดอัดนะ
อืม ครับ
ว่าเหมือนกับว่าเขาถูกมองเป็นจำเลยอะ ว่า
ครับ
อืม
อะไรวะตอนตกปุ๊บกู ประกันราคาซึ่งก็
อืม
เขาไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่หรอกแต่ดูเหมือนว่าคงจะมองว่านี่ไงเอาละไอ้ตัวที่ทำให้ต้องไปก่อนหนี้ยืมสินต้องไปเพิ่มเติม
ครับ อืม อ๋อเป็นตัวถ่วงอะไรอย่างเงี้ยนะ
พี่
อืม
เออ
รู้ไหมผมไปซื้อปุ๋ยล่าสุดเนี่ยปุ๋ยเม็ดอะปุ๋ยสูตรเสมอ16
ครับ ครับ ครับ
16
อืม
ราคามันขึ้นไป10ประมาณ10-15% แล้วนะ
อืม
โอ้โห
ไปถามคนร้านขายปุ๋ยบอกเฮ้ยคราวที่แล้วผมซื้อแค่110
ครับ
บาทวันนี้มา135
ครับ
เขาบอกโอ้ยขึ้นทุกตัวปุ๋ยเคมีขึ้นทุกตัว
เออ
เขาบอกเอ้าแล้วเกษตรกรจะอยู่ได้ยังไงวะอย่างเงี้ย
อืม
ครับเออ
อย่างเงี้ยมันต้องไปดูว่าต้นทุนเขาจะเป็นอย่างนี้แล้วพอราคาข้าวตกอย่างนี้แล้วถูกไปประกันราคาข้าวเขาอย่าไปมองว่าเขาเป็นตัวแบบเป็นภาระ
ครับ อืม อืม ใช่ เออ
เฮ้ยเขาไม่อยากเป็นหรอก
ครับ
แล้วที่มันตกเนี่ยมันตกเพราะถูกกดเละเทะเพราะว่าอ้างว่า
อืม
อืม
ความชื้นอย่างนู้นอย่างนี้
อืมอืม
แล้วก็พานนะฮะเขย่าแรงๆมันก็เลย ที่อื่นไม่ท่วมท่วมน้อยท่วมไม่มาก
อืม
ก็เลยถูกเหมาโหลว่าชื้นไปด้วยเลย
ครับ
อืม
เนี่ยผมว่ามองดีๆนะมองดีๆ
ใช่ ใช่ ครับ
ว่ามันจะไม่ใช่อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นอย่าเชื่อในสิ่งที่ฟัง นะครับเขย่าจุดเดียวน้ำท่วมอยู่โซนเดียวปรากฏว่าข้าวตกร่วงทั้งประเทศ
อืม อืม อืม
แล้วก็ต้องไม่ให้รัฐบาลแบกเลยคราวนี้หาเงินมาประกัน
ครับ
อืม
อืมอืม
แล้วก็ชาวนาทั่วประเทศก็เลยถูกมองเป็นจำเลย
ครับ
ที่บอกว่ามันไม่ค่อยแฟร์
เออ ครับ
ดังนั้นผมเชียร์รัฐบาลเลยเอาไหม
เออ
ถ้ามันไม่มีจริงมันข้าวมันชื้นมากใช่ไหม น้ำท่วมเยอะไหมก็
เออ
จำกัดการซื้อเลยไหม
ครับ
ส่งออกให้หมดเลยแล้วดูซิว่าข้าวจะขึ้นป่ะหรือว่าไม่ส่งออกเลยดูซิว่าข้าวจะขึ้นหรือเปล่า
อืม อะฮะ ครับ อือฮึ อืม แล้วจริงๆแล้วกลไกทุกอย่างอยู่ในมือรัฐบาลมีพร้อมหมดอคสไงเหมาซื้อสิ ซื้อแซงแซงตลาดสิคือมีเท่าไหร่คุณซื้อไว้สิ แล้วก็ลงสีก็จะเดือดร้อนไงไม่มีข้าวสีไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะคือคุณต้องเล่นกับตลาดให้เป็นอ่ะเออ